สวิฟตัวใหม่ ไมล์10,000 โล ราคาตกเหลือผ่อนเดือนละ5,000ออกไม่ป้ายแดงผ่อนเดือนละ8,000มื้อนี้รถแค่ปีเดียวครับรถปี22 23นะราคาตก เหลือผ่อนเดือนละ5,000ไมล์แค่หมื่นเดียว New Suzuki Swift ปี 2022 รถสวยบางเดิมนะไมล์หมื่นเดียวเบิ่งรอบคันเลย เกียร์ออโต้ อ๋อผู้ใดขับป้ายแดงอยู่เนี่ยคือจะเครียดได้เนาะ เจะคือเบาๆขี่ใส่ใจคักแท้ไอ้เส
อืม
มข่อยผ่อนนัก8-9 พันอีหลีแม่นความเจ้าอีหลีวะ ปัดรถเจ้ายังผ่อนเดือนละ5,000ฟรีดาว แล้วรถข่อยแล่นไปเป็นแสนเลยยังผ่อนอยู่เดือนละเป็น8-9 พันอยู่อันนี้เลขไมล์รถเจ้ามาแล่นแค่หมื่นเดียว
อืม
แล่นหมื่นเดียวผ่อนเดือนละ5,000นะนี่เปิดประตูนี่เปิดบางนี้เด้อ
อ่า
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมัน
เปิดจากไหนเนาะ
มีสองประตูพ่อ <laughs> สวยงาม ไมล์13,000 โล นะรถสวยบางเดิมหัวน็อตไม่ขยับการันตี นะร่องแก้มเดิม นะฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิม นะคานหน้าเดิม นะ329,000 บาทเงินเดือนหมื่นเดียวก็ซื้อได้ค่างวดเดือนละ5,000ตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องจ๋า แจ๋ว